สวัสดีค่ะร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ วันนี้ก็มารีวิวนะคะ การจัดส่งต้นไม้นะคะ วันนี้นะคะร้านเกษตรยุคใหม่ก็จะจัดส่งต้นไม้ไป2จังหวัดนะคะ วันนี้เราจะไปส่งที่จังหวัดชุมพรนะคะ1คันรถ6ล้อจำนวน400กว่าเข่งนะคะ และอีกคันหนึ่งนะคะจะไปส่งที่จังหวัดเชียงรายนะคะ ไปส่งที่ร้านคาเฟ่นะคะ ลูกค้าที่ออเดอร์ไว้นะคะ ส่งจังหวัดชุมพร วันนี้ก็ถึงปลายทางตอนเย็นนะคะ ส่วนไปเชียงรายก็ถึงพรุ่งนี้นะคะ ประมาณช่วงเย็นๆนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจสั่งซื้อต้นไม้นะคะ ร้านเกษตรยุคใหม่ก็บริการจะส่งทั่วไทยนะคะ การจะส่งแบบแพ็คลงกล่องนะคะ วันนี้เราจะส่งวันสุดท้ายนะคะ วันที่ 9 ลูกค้าจะได้รับของวันที่ 12 นะคะ ส่วนวันที่ 13 14 ก็จะติดอยู่สงกรานต์นะคะ ทางร้านก็จะจัดส่งอีกรอบหนึ่งหลังสงกรานต์นะคะแพ็คลงกล่องจะส่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ จะส่งแบบรถกระบะหรือว่ารถ6ล้อรถ10ล้อ10ล้อพ่วงบริการจะส่งทั่วไทยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจ สั่งซื้อต้นไม้ร้านเกษตรยุคใหม่ก็ add ไลน์เบอร์ที่ขึ้นหน้าคลิปนะคะ แจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ หรือลูกค้าสนใจที่จะเดินทางมารับต้นไม้เอง มาคัดต้นไม้เองหน้าร้าน แล้วให้รถของทางร้านไปส่งให้แบบนี้ก็ เข้ามาได้ทุกวันนะคะ วันจันทร์ถึงวันเสาร์เว้นวันอาทิตย์1วันนะคะ ร้านปิดวันอาทิตย์แค่วันเดียวเท่านั้นนะคะ ร้านเปิดเวลา 7 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นนะคะ สำหรับชุดนี้นะคะของลูกค้าส่งไปจังหวัดชุมพรนะคะ ลูกค้าเดินทางมาคัดเลือกต้นไม้เองหน้าร้านเกษตรยุคใหม่เลยนะคะ ท่านเดินทางเองมาคัดเลือกต้นไม้นะคะ สั่งซื้อต้นไม้แล้วก็โอนเงินไว้เรียบร้อย ให้ทางร้านเราจัดส่งให้นะคะ ก็ขอบคุณลูกค้าที่เดินทางมานะคะ ทั่วไทยนะคะ ไม่ว่าจะจังหวัดชุมพรจังหวัดไหนๆที่เดินทางมาก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ไว้วางใจร้านเกษตรยุคใหม่นะคะ เดี๋ยวจะแนะนำต้นไม้กันนิดนึงนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อชุดนี้นะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ เข่งเบอร์6นะคะ กระโดงเสียบยอดต่ำนะคะ ต้นไม้แบบทรงต้นเตี้ยเลยชุดนี้นะคะ จำนวน100เข่งนะคะ ชุดนี้ลูกค้าจังหวัดชุมพรได้สั่งซื้อเอาไว้นะคะ ต้นไม้สวยมากเป็นทุเรียนต้นใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ไซส์กระโดงเสียบยอดต่ำต้นเตี้ยแบบนี้เลยนะคะ ไม้สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกนะคะกำลังแทงยอดสวยงามทุกต้นเลยนะคะ เราก็จะคัดต้นสวยๆแบบนี้ทรงสวยๆแบบนี้นะคะ จะส่งให้ลูกค้านะคะ เลือกต้นที่สวยก่อนที่สุดลูกค้าไม่ต้องกังวลใจเลยที่นี่นะคะ ชุดนี้ก็เป็นทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ เราก็จะติดสติกเกอร์นะคะ ที่โคนต้นไว้แบบนี้เดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้คือป้ายชื่อร้านนะคะ เกษตรยุคใหม่แล้วก็ สติกเกอร์ชื่อสายพันธุ์ทุเรียนนะคะ เราจะติดแบบนี้ให้ลูกค้าทุกต้นทุกสายพันธุ์นะคะสำหรับทุเรียนที่สั่งซื้อที่นี่นะคะ ก็จะติดสติกเกอร์แล้วก็ป้ายชื่อร้านให้แบบนี้นะคะ ทุกสายพันธุ์เลยนะคะ ชุดนี้นะคะเป็นทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ไซส์กระโดงเสียบยอดต่ำต้นเตี้ยนะคะ เข่งเบอร์6นะคะ ชุดนี้เข่งละ500 บาทนะคะ ชุดนี้เข่งละ500 บาท ลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็ add ไลน์เข้ามาแจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ เป็นทุเรียนต้นใหม่ชุดใหม่นะคะ ชุดนี้เป็นชุดใหม่เลย เป็นทุเรียนต้นใหม่ที่เราเพิ่งเปลี่ยนเข่งได้ประมาณเดือนกว่านะคะ ระบบรากเดินพร้อมปลูกนะคะ ยอดก็แข็งแรง ใบก็แข็งแรง เลี้ยงแบบแดดแบบนี้นะคะ ไม้สวยมากนะคะ แตกยอดสวยใบหามนะคะ ใบเขียว แล้วก็เป็นต้นเตี้ยด้วยนะคะ นี่เป็นทรงต้นเตี้ย สวยทุกต้นนะคะ ไม้สวยมากให้ลูกค้าดูกันนะคะ ดูไม้นะคะ สวยมาก ใบแบบเขียวชุ่มเลย สวยมากนะคะ ชุดนี้ ดูนะคะ นี่รอแตกยอดเลยนะคะ กระโดงสวยมาก ทรงพุ่มเตี้ยนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ กระโดงเสียบยอดต่ำนะคะ กระโดงเสียบยอดต่ำเป็นต้นเตี้ยนะคะ ชุดนี้ออกลูกถึงพื้นเลยนะคะ ปลูกไปประมาณไม่เกิน3 ปีให้ผลผลิตนะคะ ชุดนี้ยาวลิ้นจี่กระโดงเสียบยอดต่ำเข่งละ500 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะเผ็กลงกล่อง1เข่งได้ใส่ได้1กล่องใส่ได้1เข่งนะคะ แล้วก็มาชุดนี้นะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองนะคะ ชุดนี้นะคะ เข่งละ 1,000 บาทนะคะ ลำต้นโตโคนต้นอวบนะคะ สวยๆแบบนี้เลย พุ่มกระโดงทั้งนั้นนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เข่งละ 1,000 บาทนะคะ เข่งละ 1,000 บาทถ้วนเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ทุเรียนสวยๆแบบนี้ก็ add ไลน์เข้ามาแจ้งทางไลน์ได้เลย ลูกค้าดูลำต้นโคนต้นนะคะ ไม้สมบูรณ์แข็งแรงสวยมากโคนต้นแบบอ้วนมากเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูชุดอื่นกันต่อนะคะ อันนี้เป็นหมอนทองนนท์นะคะ ดูลำต้นเดี๋ยวให้ดูลำต้นกันนิดนึง ดูนะคะโคนต้นแบบโตมากนะคะ ดูลำต้นนะคะ ลำต้นแบบบึกมากทุกต้นเลยนะคะ ชุดนี้เข่งละ 1,000 บาท ไม้สวยมากนะคะ ดูลำต้นโตมากจำนวน 100 เข่งนะคะ ส่งไปจังหวัดชุมพรนะคะ หมอนทองนนท์นะคะ เข่งเบอร์ 4 100 เข่งนะคะ แล้วก็ยาวลิ้นจี่เข่งเบอร์ 6 100 เข่งนะคะ หมอนทองเราก็จะติดป้ายให้แบบนี้นะคะ ติดป้ายให้แบบนี้ทุกเข่งเหมือนกันนะคะ ทุกสายพันธุ์นะคะ ก็จะติดป้ายชื่อสายพันธุ์แล้วก็ชื่อร้านนะคะ ให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ ต้นไม้สวยมากนะคะ ไม้เลี้ยงแดด สวยเลยนะคะ ชุดนี้นะคะก็เป็นทุเรียนสายพันธุ์หนามดำโอชีของภาคใต้นะคะไซส์ถุงเบอร์ 16 นะคะ ชุดนี้ต้นละ 500 บาทนะคะ ชุดนี้ถ้าลูกค้าสั่งลงกล่อง 1 กล่องใส่ได้ 1 ต้นนะคะ ถุงเบอร์ 16 เป็นถุงโตๆแบบนี้เลยนะคะ ไม้สวยมากนะคะ กิ่งเพนทุกต้นนะคะ ชุดนี้จะไม่มีกระดุงเลยนะคะ เพราะว่าเป็นทุเรียน ของ ภาคใต้นะคะ เป็นทุเรียนหนามดำโอชีเนื้อสีส้มไส้สนิมของประเทศไทยบ้านเรานะคะ กิ่งเพนทั้งหมดนะคะไซส์เมตรกว่าสวยๆเลยนะคะ ยังมีข้างหน้าอีกนะคะ ลูกค้าออเดอร์เอาไว้ 100 ต้นนะคะ นี่ลำต้นโตโตโคนต้นอวบแบบนี้เลยนะคะ 100 ต้นนะคะ ดูลำต้นสวยมากลำต้นแบบโตมากเลยนะคะ ชุดนี้ก็ 100 ต้นนะคะ โอชีนะคะ โอชีหนามดำของภาคใต้นะคะ สวยมากนะคะ ต้นไม้ลูกค้า ลำต้นโตๆแบบนี้เลยนะคะ ใครสนใจนะคะ โอชีหนามดำของภาคใต้นะคะ ถุงเบอร์ 16 นะคะ ราคา 600 บาท เราลดโปรพิเศษแค่ต้นละ 500 บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้นะคะใส่กล่อง 1 กล่องใส่ได้ 1 ต้นนะคะ 1 กล่องใส่ได้ 1 ต้นนะคะ 1 กล่องไปรษณีย์ใส่ได้อยู่ที่ 30 ต้นนะคะ 1 กล่องเนี่ยได้แค่ 30 ต้นเท่านั้นนะคะ เพราะว่าลำต้นโตพุ่มกิ่งจะกว้างมากแบบนี้เลยนะคะสำหรับชุดนี้ทุเรียนสายพันธุ์โอฉี่นะคะหนามดำของภาคใต้นะคะ เนื้อสีส้มไส้สนิมนะคะ ชุดนี้เดี๋ยวให้ดูห่างๆลูกค้าจะได้ดูแบบเต็มต้นเลยนะคะ เพราะว่าไม้ต้นใหญ่ดูใกล้แล้วจะดูได้ไม่เต็มนะคะ ไม้สวยมากชุดนี้นะคะ ดูโคนต้นนะคะ ส่วนชุดนี้นะคะเป็นทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดนะคะไซส์ถุงเบอร์ 14 นะคะ เบอร์ 14 แคระอินโดไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ไม่มีการที่ไม่แตกยอดไม่มีแบบอยู่ระยะช่วงยอดแก่นะคะ เขาจะแตกยอดตลอดดูนะคะ แตกยอดสม่ำเสมอ แตกยอดสม่ำเสมอตลอดไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยนะคะสำหรับทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดนะคะ ลูกค้าที่ต้องการปลูกทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดถุงเบอร์ 14 นะคะ ต้นละ 500 บาทนะคะ สวยมาก ตอนนี้เราลดโปรโมชั่นนะคะ รวมส่ง 1 กล่อง 2 ต้น 1,000 บาทนะคะ ลดกันต้นไม้ใกล้หมดแล้วนะคะ ต้องการก็รีบออเดอร์เข้ามารัวๆเลยนะคะ เดี๋ยวต้นไม้หมดก็จะไม่ทันนะคะแคระอินโดนะคะ ไม่ต้องพูดถึงเลยการแตกยอดนะคะ ระบบยอดแบบแตกยอดดีมากแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวดาวให้ดูแล้ว อันนี้ก็คือแบบไซส์ต้นนะคะลำต้นเลยนะคะ ถุงเบอร์ 14 นะคะ เป็นถุงเบอร์ 14 อันนี้เป็นโอฉีน้ำดำเบอร์ 16 นะคะ แต่ฝั่งนี้เป็นเบอร์ 14 ดูนะคะ 16 กับ 14 จะมีความแตกต่างกันนะคะ ชุดนี้ถุงเบอร์ 14 นะคะ แคระอินโดนะคะ1กล่องใส่ได้2ต้นนะคะ1กล่องไปรษณีย์ใส่ได้60ต้น แตกยอดดีมากนะคะระบบยอดของเขาสวยมากนะคะ แคระอินโดนะคะ มาตรงนี้นะคะทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิงแคระนะคะ แคระอินโดเดี๋ยวให้ดูก่อนนะเราก็ติดป้ายชื่อให้แบบนี้นะคะแคระอินโดร้านเกษตรยุคใหม่ป้ายชื่อแคระอินโดนะคะแล้วก็จะมีป้ายชื่อให้แบบนี้ทุกต้นฝั่งนี้ก็จะเป็นมูซังคิงแคระนะคะชุดโปรนะคะ4ต้นรวมส่ง 1,000 บาทเหมือนกันลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะก็ add ไลน์เข้ามานะคะแจ้งทางไลน์ได้เลยชุดโปรโมชั่นตอนนี้นะคะทุเรียนแคระทุกสายพันธุ์ลดโปรโมชั่นช่วงสงกรานต์4ต้นรวมส่ง 1,000 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ถุงเบอร์14เป็นหมอนทองนนนะคะหมอนทองนนถุงเบอร์14นะคะชุดนี้ต้นละ400 บาทนะคะลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะหมอนทองนนนะคะ ต้นละ400 บาทถุงเบอร์14 1 เม็ดกว่าก็ add ไลน์เข้ามาแจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ เราติดป้ายชื่อให้ทุกต้นนะคะลูกค้า ทุกต้นป้ายชื่อสติกเกอร์ร้านนะคะ ส่วนชุดนี้นะคะเป็นทุเรียนสายพันธุ์ หมอนทองแคระนะคะไซส์ถุงเบอร์10ทุเรียนต้นใหม่ของเรานะคะนี่ดูไซส์ถุง สวยมากนะคะดูไซส์ถุงนะคะ ลำต้นโตมากโคนต้นอวบมากดูโคนต้นนะคะถุงเบอร์10นะคะชุดนี้อายุอยู่ที่2 เดือนกว่าเองนะคะนี่ลูกค้าดูโคนต้นนะคะ ดูโคนต้นนะคะสวยมากนะคะ แบบเป็น แบบ สวยมากเลยนะคะลูกค้าดูนะคะนี่ สวยมากนะคะลำต้นโคนต้นโตลำต้นอวบแบบนี้เลยนะคะเป็นต้นใหม่นะคะกำลังแตกยอดก็คืออย่างที่บอกไปนะคะถ้าเป็นตระกูลแคระไม่มีสายพันธุ์ไหนที่ไม่แตกยอดไม่มีชุดไหนที่ไม่แตกยอดก็จะมียอดอ่อนอยู่แบบนี้เสมอตลอดไม่มีช่วงระยะที่ยอดแก่นะคะทุเรียนสายพันธุ์ของประเทศอินโดนีเซียจะไม่มีช่วงที่ยอดแก่นะคะเพราะจะมียอดแบบนี้ตลอดนะคะแตกยอดสม่ำเสมอโตไวมากนะคะ ชุดนี้นะคะตอนนี้เราลดโปรโมชั่น4ต้นรวมส่ง 1,000 บาทไม้สวยมากนะคะไม้ต้นใหม่แบบนี้ไม้ต้นใหม่ใบสวยยอดสวยลำต้นสวยนะคะเป็นชุดใหม่เลยนะคะเอามาลดโปรโมชั่นช่วงสงกรานต์กันนะคะ ดูนะคะติดป้ายชื่อให้แบบนี้แล้วก็ยอดแตกเยอะเต็มแบบนี้เลยนะคะสวยมากนะคะสนใจก็ add ไลน์แจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะไม้ชุดใหม่สวยมากแตกยอดดีมากนะคะ หมอนทองแคระแคระอินโดมูซังคิงแคระ ทุเรียนสายพันธุ์ของแคระอินโดนะคะแตกยอดแบบนี้ตลอดสม่ำเสมอนะคะ ไม่มีช่วงที่มียอดแก่นะคะ ก็จะแตกยอดแบบนี้ตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าช่วงไหนนะคะ ถ้ารอยอดแก่แล้วไม่ได้ขายยอดแก่แล้วไม่ได้ปลูกนะคะ ถ้าลูกค้าแบบว่ารอยอดแก่ก่อนค่อยซื้อไปปลูกแบบนี้ จะไม่มีช่วงยอดแก่ พอแตกยอดเพสลาปุ๊บแตกใหม่ทันทีนะคะ แตกยอดเพสลาก็จะแตกใหม่ตามมาทันทีนะคะ ไม่มีช่วงระยะเวลายอดแก่เลยเขาจะแตกตลอดเลยนะคะ แตกแบบนี้ทุกต้นนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจสั่งซื้อตอนนี้ เราลดโปรโมชั่น 4 ต้นรวมส่ง 1,000 บาท ชุดละ 4 ต้นรวมส่ง 1,000 บาทนะคะ ลดโปรโมชั่นกันนะคะ 2 อาทิตย์นะคะ อันนี้มาเกือบ1อาทิตย์แล้วนะคะ หรือว่าต้นไม้หมดก่อน แต่ดาว่ายังไม่ทัน 2 อาทิตย์ต้นไม้หมดก่อนแน่นอนนะคะ นี่ไม้สวยมากนะคะ ชุดนี้ปลูกแล้วโตไวมาก แตกยอดดีมากนะคะ เพราะว่าต้นไม้เป็นทุเรียนต้นใหม่ชุดใหม่กันเลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจก็แอดไลน์เข้ามาแจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ หมอนทองนะคะ หมอนทอง หมอนทองนะคะ ดูลำต้นดูโคนต้นนะคะ ลูกค้าสวยมาก โตมากนะคะ สวยมากกิ่งนะคะ ชุดนี้นะคะ 1,000 บาท สนใจก็แอดไลน์เข้ามาแจ้งทางไลน์ได้เลยนะคะ